บุกร้านสะแตกแดกตับครับมื้อนี้
เราเลยผมเคยก๊อปปี้แล้วนะนี่
หลังจากที่เพิ่นเคยไป หาเราอยู่บ้านแพงแล้ว
แม่
ได้แหลมลุงโจ
นี่ก็เลยมาหาเพิ่น
สวัสดีครับ คุณพี่สีตังสวัสดีครับ
แม่ติดตาม
มาเจอคนดังมาเจอคนดัง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อ
บ้านแพงที่เก้าสอง
อันนั้นระเบียบอ่า
อ๋อนั่นระเบียบเหรอ
จ้า
ระวังหำออกครับระวังหำออก
คุณเอสอย่ามาบูลลี่ฉันไม่มีหาม
เอามือขึ้นไปบ้านไอ้ปอยฝ่ายมาบอก
แมนครับคุณ
แม่
แม่คุณแม่คุณ
แม่ครับ
เทียบอยู่น่ะแม่
แม่
แมนครับแมนครับ
เอ้ย
ติดตาม
ใช่ล่ะ
ตั้งแต่นะครับโอ้ตั้งแต่เต้นอะไรไงงอกแงกงอกแงกกับผัวนี่อันนี้ก็ก๊อปปี้
จ้า
พี่ด้วยนะนี่
อ๋อ
เนี่ย โอ้ไปทำหน้าใหม่ขึ้นมาก็โอ้สวยกว่าเดิมเยอะเลย
อ้า
แล้วมึงจะต้องพูดความจริงทำไมล่ะ
โอ้ย ดีใจดีใจได้ต้อนรับ
ครับ
พ่อกับหนุ่มโจครับพี่น้องเจ้า
มาจากก้นล่ะ
สาวหน่อยเนาะ
กินเขากินน้ำก็กินมาแล้วแต่ว่าก็จะ
สวัสดีครับ
อยู่
มากินนี่คือเขาล่ะกันมามาบ่ฮอด
ครับ
แสดงใส่แต่ว่ากินเขามาบ่ฮอดเนาะ
ครับ อาหารบ้านๆเฮาล่ะพวกแม่อาหารบ้านๆเฮาหนุ่มโจครับพ่อใหญ่แหลมครับเขาเนี่ยมันพวก ต้มปลากดจะปลากระแยงเนาะ พวก
เออมีบ่
ต้มปลากดพวกกระแยง
โอ้ขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่สิตังหน่อย
ซุปมะเขือ หลับปลาดุกอืม
คุณเอส
จ้า
ทีมงานบอกคุณแม่ไม่มีลิปทาปากเหรอมึงไม่เตรียมอะไรให้กูเลยเนาะ
ไม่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 เตรียม
อืมมามาถ่ายรูปหน่อยนี่
เออ แม่เพิ่นมามาทายอันนั้นล้ำนั่นแหละแม่
เจ๊แหลมมา เออถ่ายรูปเออน้ำแม่สิตังจังหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังขอไปเป็นนางรำบ้างได้ไหม
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ได้เลยครับได้เลย
ได้ข่าวว่าวงหมอลำวงนี้ดังอยู่ใช่ไหม
เออโอ้ดังที่สุดแล้วครับ
คือ พวก ไม่เราไม่ได้ดู
ครับ
อย่างนี้ไง
ครับ
ดังมากที่สุดแล้วละในประเทศเท่านี้ช่วงนี้
อ่ะ
ตัวนี้ครับสุดยอดแล้ว อ้าวบาด
โอเคครับขอบคุณมากคุณแม่สิตัง
โอ้ยครับครับ
อยู่แถวนี้เหรอคะ
โอ้นี่เรา
พอดี
โอ้สม
มาธุระ ก็เลยมาเยี่ยมมีโอกาสมาเยี่ยม
อ๋อ อ๋อมาเยี่ยมคุณเอส
พี่น้องกันมาเจอกันเลยมาหาสู่
ใช่ใช่ใช่พี่อีทไปเยี่ยมก็เลยโอกาสมาเยี่ยมเมื่อคืนไปหาพี่ปอยฝ้าย
ไม่ มึงยังคบกันอีกเหรอ
ก็เออก็นี่แหละนี่แหละเรื่อยๆนี่แหละพบเป็นระยะเป็นระยะไง
ไม่รู้เรื่องเหรอ
รู้เออรู้ว่า
เฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่เล่าให้ฟัง
เออเอาเอาเล่าเล่า
เอาว่าใครยังคบอีกนี่นี่กูโดนหลอกบ้านนี่มึงรู้เปล่า
ก็คบเป็นระยะ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
เออ
โดนไปเท่าไหร่
มาแป๊บเดียวแล้วแล้วเย็นนี้กูต้องไปพบทนายเนี่ย
ไม่ โอ้แม่สีตังโดนไปเท่าไหร่
ฮะ
แม่สีตังโดนไปเท่าไหร่
ไม่ยังไม่ได้เป็นตัวเงินตอนเนี้ย
อ๋อ เป็นอะไรบ้าง
เอามึงโดนเอามึงพูดอย่างนี้มึงโดนมาแล้วเหรอ
สัญญา สัญญาคือสายัน
สายหาแล้ว
รอกับแฟนเพลง
กำลังจะโดนนี่แหละ
สัญญาถ้าได้
ไม่มึงไม่มีใครคบแล้วเหรอ
ถ้าเกินแปดห้าฉันจะฉันจะโกนผม
อ๋อเขาจ้างพี่มาเป็นนางรำเหรอ
ไม่รู้ไม่
มันได้สองหมื่น
โอ้
โดน
หมด
มาบอกว่าประเดิน
ฮะ
โอเค
ได้บอ
แบบนี้ได้ห้าสิบบาทได้ห้าสิบบาท
โอ้กระรอดตัวในอันนั้นเนาะ
ได้ห้าสิบบาท
อยู่ในอันอยู่ใน
ออกอายุเจ้าของซ้ำข้างบนน่ะ
ตัวนี้เอฟ ซีตัว
แต่ว่าได้ข้างล่างผู้เมียได้
ยี่สิบเจ็ดนั่นบอก
แม่นยี่สิบเจ็ด
แล้วเพิ่งยี่สิบเจ็ดค่ะ
ได้ผู้ละห้าสิบได้ผู้ละห้าสิบบาท
ออกอายุเพิ่นยี่สิบเจ็ดปีพอดี
ได้ใส่ยี่ดอกห้าร้อยหกร้อยนี่
หักแล้ว
สื่อเบิดปักหลายเลย
ค่ะ
ไปไปเข้าคลิปกันห้าบาท
บรรยากาศภายในงาน
พี่เล่นกันยังเนี่ยที่จ้างมา
บรรยากาศ
ยังเลย
ถ่ายกันเนี่ย เอาเอาผมถ่ายยังผมแย่งซีนถ่ายมาเลยตั้งนั้นน่ะ
ม่วนเสย
เออ เร็วๆเพราะตอนนี้มีคดีประเด็นเนี่ย
อ่ะยิ้ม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 
อ๋อ
นัดทนายไว้วันนี้
โจมานมโจมานะยิ้มนั่นเนี่ย
ครับเอาเลย ครับสวีดัสสวัสดีครับผมอันนี้ช่องพี่อีทป่ะ
แอน
เออเดี๋ยวช่องสาวน้อยค่อยค่อยดูที่
สดสดสด
YouTube นะครับ
ฉันโดนงูลา
เอาเอา
ก็ไปไปเล่นในบีคุณจินน่ะ
คน เออ
เห็นว่ามาออกช่องกันคุณจินไม่ไปไหนแล้วบอกคุณจินหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
หมอลำออนไลน์อ่ะ
โอ
โอ้ยปีละขับรถ
้ ใช่ใช่มาลำออนไลน์อ๋อ
เราก็ไปอาบกับบิ๊กวัน
ใช่
ลุกขึ้นมาสู้ที่อุบลนะ
อ
ช่วงนั้นงานื
มอืมอืมอืม
คือตั้งแต่จะไปรำถวายพญานาคเส้นสามอ่ะ
ครับ
เฮ้ยดวงเปลี่ยนจริงแล้วไปไหว้องค์ศรีสัตว์วันนั้นงานเรนูพอดีไปนครพนมืช่วงนั้นงานผับเยอะ
อืม อ มอืมอืม
ฉันออกงานปาร์ตี้กัน
จ้า โอ
ไง้
เอาไทย
แต่ฉันเจอแต่ไอเนี่ยสอนรามน้ำเพชรแต่เด็ก
ไปนั่ง ตัวพี่จะไปนั่งกันละ
ปวดขาไหม เอาเอามาหอดหมองหอดบอลแล้ว
ยังไม่ได้เคยบวก เนาะมีแต่คุณจินมีสอนรามน้ำเพชรนะวงหมอลำเราเรายังไม่เคย
อันนี้ผู้จัดการ
อย่างนี้แต่พวก
มีคิว
เหรอครับ
จะแตกแดกตับพี่น้อง
มันลูกชายเนี่ยเป็นประเด็นแม่เขามาพวกนี้จะไปรับทราบประเด็นลูกชายเนี่ยอันดับหนึ่งไทยแล้วเมื่อเช้าทุกโต๊ะข่าวเพิ่งไปเอาคลิปที่บ้านก่อนมา
น้ำหา เป็นไงคนเมืองลายเป็นไง
โทษนะครับ
เนี่ยคนดูเป็นล้านเลย พรุ่งนี้จะไปรับทราบข้อกล่าวหาแม่ลูกคุณทำฟ้อง
อืม
ตอนนี้เป็นประเด็นเดี๋ยวฉันสูบบุหรี่ตรงนี้ก่อน
โอ้ได้เลยจ้ะโอ้ลูกบุญธรรม
นี่ไงก็จะเอามาเล่นเป็นตัวเราทำหนังเรา เป็นเรื่องอยู่ตอนนี้
โอ้ย สุดยอดครับดีใจมือนี้เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยือนก่อนสิฮอดมือแล้วเพื่อนออนไลน์วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
น้องเขาไม่ มา
โอ้มีมีใครรางวัล
แต่ว่า คนลุกอาจารย์พรศักดิ์สองแสงมีหามือ
ขอสามนาทีคุณ เอาน้ำเปล่า
นั่นแหละนี่หามือสิไปขึ้นเวทีสาวน้อยเวียนแพงเนาะ ก็เสียว่าจังได
เบอร์หนึ่งทำนี่นี่
เป็นตัวชูโรงเลยเนาะ
เบอร์หนึ่งเลย
อาจารย์เฉลิมพลโทรมาบ่ได้ว่างมาหันละเอ้า พออาจารย์พลศักดิ์บ่อยู่แล้วยัง <laughs> สิไปเป็นครูไผแล้ววันนั้นเอามาคือเก่าเลยอาจารย์เฉลิมพลสนอง
เดี๋ยวจะจับมา
เคยเห็นแต่ในคลิปครับ
ครับผมเคยเห็นแต่ในคลิปของเพิ่นครับผม
คลิปเพิ่นกิน
เอ้าผู้คนสร้างก็สร้างที่มั้ง
เอากับเบิ่งอยู่ได้ติดตามดิ
โอ้ยสองหมื่นคนแม่อยู่ในกลุ่มปิด ครับมานี่งานง่วง
งานงัวงานงัวงานสร้างผ่านไปนะครับ เออมุมนั่นแหละแม่นั่นละ
มาทุ่มจะว่ากันครั้งเนาะมาว่าไม่สิตังพอดีพุ่น
พี่สิตัง
หวยว่าพ่อว่า
ในไทยยัง
ห้าสิบบาท ตัวไหนเจ็ดสองนี่บ่
สุดยอดครับบรรยากาศอยู่ข้างริเวอร์
ป้าได้ทั้งหัวทั้งเมียพี่น้อง
อันหัวกระแสช่วงนี้เป็นหยังมันจังจังไปบ่พูดก่อนกันนี่ เขาบอกคนฟังอยู่ เขาถามอายุโอ้ยโลกเลขที่ออกอยู่นี่นะ วางสิเขาจะเสลียกพ่อหมู่ว่านอยู่ก่อน เลขกระเที่ยวออกอยู่อายุนี่นะ
เพียงได้ไหม
มันก็ต้องบอกเลย
บรรยากาศ
บรรยากาศดีนะน่านั่งเนาะ
อันนี้บ่ได้นั่งบ่ครับ
เอ้า ยายายาตองแม่นะตองแม่นะตอง
โอ้ว่าหนานั่ง
ก่อนเน็ตไอดอล
แม่นมาทุ่งกัน
เอาอย่างที่แซ่บที่สุดในร้านนาย
โชคดีครับมั่งวันนี้คุ้มครับ
พอมาเลี้ยงทีมงานเลี้ยงยายแหลมเลี้ยงทีมงานเท่านี้ล่ะ
ครับครับครับ ยายแหลมถือเลขอยู่ครับทั้งสองคนเลยทั้งผัวทั้งเมียนี่ครับพี่น้อง
มีหลายเมนูครับ ก็สิเป็นตำบักหุ่งไก่ย่างลาบ ย่างไปเบิ่งกัน อันนี้เมนูหยังครับนี่
กินไก่ครับ
อืม
ยังก็ถามยังก็ชิมตอบ ค่ะ
ครับมีเมนูหยังแน่ครับนี่อยู่
นี่ย่างใส่แล้วก็ไก่ย่างเขาสวนกวาง
ครับผม
ไก่ย่างเขาสวนกวางครับมาจากพนมไพรเลยครับผม
ฮะ
เขาสุกแล้วแม่แม่มันน้ำไผ่เด้
เขาขี่เลยครับเขาขี่เลย
ขี่เลย
ขี่วนเขาขี่วน
ชิมบ่
ไปชิม
โอ้เป็นหยังครับแม่
เออไปเอาแค้นมาเป่า ชิมสักวันหนึ่งจังเอาแค้นเป่า ชิมบ่ยังไงจังคือดี
สุดยอดเลยครับร้าน เดี๋ยวเรามา เบิ่งกันต่อครับทางด้านนี้